ใจความของมันก็คือว่า ให้จิตของเราสัมผัสกับกาย ลมหายใจน่ะ สติกำหนดที่ลมหายใจรู้จักลมหายใจดีว่าลมหายใจหยาบความหยาบของร่างกายเนื้อก็มีลมหายใจละเอียด ความละเอียดของร่างกายเนื้อนี่ก็มีมันเนื่องกันอย่างนี้ ร่างกายลมหายใจปรุงแต่งร่างกายเนื้อนี่อยู่เสมอ เราบังคับให้สงบได้โดยทางบังคับลมหายใจนั้น เมื่อลมหายใจนั้นมันสงบแล้วมันก็ทำให้ร่างกายนี้สงบระงับมันก็มี ความเป็นสมาธิ เรียกว่าทำลมหายใจให้สงบระงับได้ทำกายสังขารให้สงบระงับได้มันก็เป็นสมาธิ นี่คือหมวดที่หนึ่ง เรื่องกาย ทีนี้เมื่อเป็นสมาธิแล้วในสมาธินั้นมันมีองค์ประกอบคือปีติและสุข ก็กำหนดที่ปีติและสุขนั่นอยู่ตลอดเวลาจนเห็นว่าโอ้ไอ้นี่มันปรุงแต่งความคิดคือจิต ถ้าบังคับได้ก็คือบังคับจิตได้นั่นเอง เขาจึงฝึกฝนการบังคับความสุขหรือปีติคือเวทนานั้น นี่หมวดที่สอง เมื่อบังคับ จิตตสังขารได้ก็คือบังคับจิตได้ในหมวดที่สามจึงรู้จักจิตบังคับจิตให้ยินดีบังคับจิตให้ตั้งมั่นบังคับจิตให้ปล่อยนี่คือหมวดที่สี่ เมื่อจิตอยู่ในอำนาจเราอย่างนี้แล้วใช้จิต กำหนดอนิจจังทุกขังอนัตตาของสิ่งทั้งปวงที่มันมาปรากฏในจิต จนมันคลายความยึดถือในสิ่งทั้งปวงจนดับความยึดถือในสิ่งทั้งปวงจนรู้ว่าเดี๋ยวนี้เราไม่มีความยึดถือแล้ว นี่หมวดที่สี่จบ ใจความมีอย่างนี้ รายละเอียดต้องไปหาอ่านดู เพราะว่าทำอย่างไรเนี่ย แล้วก็ลองทำดูก็จะรู้ต้องทำจึงจะรู้ไม่ใช่อ่านอย่างเดียวจะพอ อ่านพอรู้วิธีทำ แล้วก็ทำแล้วมันจะรู้ว่ามันเป็นอย่างไร มันต้องทำด้วยจิตให้เกิดความรู้สึกแล้วรู้สึกอยู่ในจิตที่รู้สึกก็เรียกว่ารู้นี่คือความรู้ เกิดญาณความรู้ในทุกๆสิ่งที่ได้ผ่านไป ทำอย่างไร พูดกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะ แล้วก็ไม่มีประโยชน์ละไปอ่านดูพอสมควรแล้วทำดูเลยแล้วรู้ไปตามลำดับรู้ไปตามลำดับรู้ไปตามลำดับอย่างนี้ดีกว่า แล้วอย่าท้อถอยจะง่ายๆพอไปทำเข้ามันไม่ได้ละ กล้าบอกให้ล่วงหน้าพอไปทำเข้ามันไม่ได้ละต้องทำอีกไม่ได้ก็ทำอีกไม่ได้ก็ทำอีก จนมันได้ มันจะต้องไม่ได้หลายครั้งหลายหน เหมือนกับหัดพายเรือนั่นแหละ ลองไปหัดพายเรือดูดิ มันไม่ได้แล้วมันเทไปเทมาแต่ถ้าหัดทุกวันทุกวันทุกวันมันก็ค่อยพายเรือได้บังคับเรือได้ บังคับจิตก็เหมือนกันหรือว่าขี่รถจักรยานเนี่ยขึ้นมันล้มแล้วขึ้นขี่มันก็ล้ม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 เลยจนมันไม่ค่อยล้มจนมันไม่ล้มจนมันขี่ได้นั่นแหละอย่างเดียวกัน เรื่องบังคับจิตเป็นอย่างนั้น นี่พอไปทำก็ไม่ได้ไม่ได้เลิกเราไม่มีวาสนาทำไม่ได้แล้วเลิก ก็เลยไม่ต้องทำกัน มันต้องอดทนโนทำไม่รู้กี่สิบครั้งแล้ว จนมันได้ เอาปัญหาอื่นที หมดปัญหา เป็นผู้รู้หมดแล้ว เดี๋ยวนี้เป็นผู้รู้หมดแล้ว คือไม่มีปัญหาแล้ว
มันมีคำที่ ตรัสว่า เห็นกายในกายเห็นจิตเห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรม รายละเอียดยังไง
คือเห็นในที่มันมีอยู่จริง เห็นกายต้องมันมีกายอยู่จริงเห็นเวทนาก็ต้องเห็นเวทนาที่มีอยู่จริง จึงพูดว่าเห็นกายในกายเห็นเวทนาในเวทนา ในเวลานั้นต้องมีกายอยู่จริงๆแล้วดูเข้าไปที่กายแล้วก็เห็นกายในกาย มีเวทนาอยู่จริงดูที่เวทนาเห็นเวทนาในเวทนา ต้องมีสิ่งนั้นอยู่จริงๆจึงใช้คำว่าอย่างนั้น เห็นกายในกายเห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรม ถ้ามาอย่างนั้นมันก็เป็นเรียนเหมือนกับเรียนนักธรรมในห้องเรียน ในห้องเรียนนักธรรม เขาไม่ได้เห็นกายในกายหรอกเขาเห็นกายในตัวหนังสือ เห็นเวทนาในเล่มหนังสือเห็นจิตในเล่มหนังสือ ดูกายที่กายดูเวทนาที่เวทนาดูจิตที่จิตดูธรรมที่ธรรม จริงว่าไม่รู้ เมื่ออ่านหนังสือนั้นยังไม่รู้ อ่านเข้าใจแล้วไปปฏิบัติจึงจะรู้ จึงจะเรียกว่ารู้เมื่ออ่านหนังสือนั้นยังไม่รู้ รู้วิธีที่จะไปทำให้รู้เราอ่านหนังสือรู้วิธีที่จะไปทำทำแล้วมันก็รู้
ก็ผมขอต่ออีกนิดครับที่ว่า และที่ ใช้คำว่ากายภายในกายภายนอก
เมื่อเรารู้เรื่องเหล่านี้ ในจิตใจของเราแจ่มแจ้งในจิตใจของเราแล้วมันก็รู้ได้ง่ายว่าของคนอื่นก็เหมือนกัน อย่างนี้เรียกว่ารู้กายภายนอกรู้ธรรมะภายนอก คอยรู้ในภายในของตนอย่างชัดแจ้งชัดแจ้งจนมันเห็นได้เองว่าแม้ของเพื่อนของเราก็เหมือนกันแหละ ของเพื่อนมนุษย์ของเราทั้งหลายก็เหมือนกัน ไม่มีความสงสัย ถ้าเราของเราเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างไรของเพื่อน ของเรามนุษย์คนอื่นก็อนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างนั้น อย่างนี้ก็เห็นภายนอก ด้วย ถ้าเห็นภายในจริงมันจะเห็นขึ้นมาชัดเองว่าถึงของเพื่อนของเราคนอื่นก็เป็นอย่างนั้นด้วยเหมือนกัน ราคะโทสะโมหะของเราเป็นอย่างไร ของเพื่อนคนอื่นก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ที่พูดวันนี้มันเพียงแต่หัวข้อ รายละเอียดต้องไปย่อยไปแยกแยะพิจารณากันอีก ด้วยตนเองให้เข้าใจ ไม่ต้องไปนั่นดูเอง
คือสติเนี่ยนะคะ ในการฝึกสมถกรรมฐานกับสติในการฝึกวิปัสสนากรรมฐานนี่คือสติตัวเดียวกันไหม แล้วก็การฝึกสติในชีวิตประจำวันเนี่ย เป็นตัวเดียวกันใช่หรือไม่
โอ้สติอย่างสมถะก็คือเพียงกำหนดอารมณ์ สติ ในวิปัสสนาคือกำหนดลักษณะหรือธรรมลักษณะ สติในระบบ สมถะหรือสมาธิกำหนดอารมณ์นั้นๆให้อยู่กับจิตเท่านั้นเอง ถ้าในระบบวิปัสสนาก็กำหนดที่ลักษณะหรือธรรมลักษณะของสิ่งต่างๆเช่นความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นต้น ดังนั้นมันก็ต่างกัน ที่ว่าฝึกในชีวิตประจำวันจะฝึก ระบบไหนนั่นมันก็แล้วแต่บุคคลนั้นมันมีปัญหาอยู่ในระบบไหน มันก็ต้องฝึกให้ถูกกับเรื่องของตัวหรือปัญหาของตัวมันตอบไม่ได้ แต่มันก็หลีกไม่พ้นที่ว่าตอนแรกๆแรกๆฝึกมันก็ต้องฝึกระบบ กำหนดอารมณ์ตามแบบสมถะ ขั้นคล่องแคล่วดีแล้วมันก็กำหนดลักษณะความจริงตามแบบของวิปัสสนา
ก็ผมขอให้ท่านอาจารย์ได้ช่วยสรุปคำว่า สติที่เอาปัญญามาทันนั้นเรียกว่าสติปัญญากับสติที่ เอาความจำมาทันนั้นเรียกว่าสติสัมปชัญญะใช่หรือไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่สติก็สติปัญญาก็ปัญญา สติค้นเอาปัญญามาทัน เช่นปัญญาว่าเช่นนั้นเองค้นเอามาทัน มันก็ไม่หลงรักหลงโกรธ ถ้าเกี่ยวความจำนั้นน่ะมันต่ำกว่านั้น เกี่ยวกับปฏิบัติเพื่อตัดกิเลสแล้วก็ต้องค้นเอาปัญญามาทัน ค้นเอาความจำมาทันว่าเด็กๆสอบไล่ในโรงเรียน เพราะว่านักปฏิบัติตัดกิเลสนั้นมันไม่เกี่ยวกับความจำมันเกี่ยวกับความรู้ หัวข้อมันนิดเดียวแต่รายละเอียดมันมากเอาไปใคร่ครวญดู แม้แต่เพียงขี้ลืม วางของไว้ตรงไหนแล้วหาไม่ถูกนี่ก็แย่มากแล้วคือมันไม่มีสติแม้แต่ในสติชั้นต่ำๆแต่ก็ควรฝึกเหมือนกันนะถ้ามันไม่มีนะ ฉันขี้ลืมอย่างนี้ ต้องฝึกสติหน่อย ก่อนแต่ที่เราจะวางของพอเราวางของเราก็ทำภาพ การวางของนี่ให้ประทับตาประทับใจประทับอะไรว่ามันวางอยู่อย่างนี้ ที่นี่ ถ้าทำสติอย่างนี้เสียก่อนเมื่อวางของแล้วมันก็ไม่ค่อยลืมมันก็จะนึกได้ว่าวางไว้ที่ตรงไหน พอนึกวางไว้ตรงไหนก็วิ่งมาเอาได้ทันถูกทันที แต่ถ้าเมื่อวางอย่างเคลิ้มเคลิ้มไม่ได้กำหนดว่าวางที่ไหนวางอย่างไรแล้วก็ มันก็ลืมได้แหละไม่รู้วางที่ไหน นั้นสอบไล่แม้แต่ว่าขี้ลืมนี่ก็ต้องมาใช้ไม่ได้ ถ้ายังเป็นคนขี้ลืมขนาดนี้อยู่ก็เรียกว่าไม่มีสติด้วยเหมือนกัน บางคนทำช้าๆมีสติ พอทำเร็วหน่อย <laughs> ทำไม่ได้ลืมอย่างนี้ก็ต้องฝึกให้มันเร็วเข้า ให้มันเร็วเข้าสติให้มันเร็วเข้า
ขอเรียนถามท่านอาจารย์ว่าตัวสติกับตัวสมาธินี่เหมือนกันไหมครับ
ไม่ฟังไม่ถูกจะถามใหม่ ว่ายังไงถามใหม่
คือว่าตัวสมาธินะฮะตัวสมาธินี่คือ กับตัวสตินี่มันต่างกันแบบไหน
สมาธิจิตตั้งมั่น สติก็คือความระลึกได้ ไม่ใช่ตัวเดียวกันสติกับสมาธิ มันคนละเรื่อง ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญานี่ห้าอย่างนี้ไม่ใช่สิ่งเดียวกัน สมาธิคือความตั้งมั่นแห่งจิต สติคือความระลึกได้แห่งจิตว่องไวในการระลึก คือการแล่นไปด้วยความรู้ เอาปัญญาไปแก้ปัญหาที่มันเกิดเรื่อง ถ้าเราฝึก อานาปานสติขั้นแรกๆนี่มันจะเป็นการฝึกพร้อมกันไปทั้งในลักษณะของสมาธิและสติ ฝึกสติให้กำหนดอารมณ์นี่ฝึกสติพอจิตตั้งมั่นในอารมณ์นี่มันเป็นสมาธิมีลักษณะแห่งสมาธิ ถ้ามันรู้สึกต่ออารมณ์ก็มีลักษณะแห่งปัญญา มันแล้วแต่จะมองกันในแง่ไหน ความเพียรในขณะนั้นเป็นวิริยะ ความเชื่อว่าสิ่งนี้จะมีผลประโยชน์นี่เรียกว่าศรัทธา ท่านพอเราลงมือฝึก เนี่ยเช่นกายคตาเนี่ยลงมือกำหนดลมกำหนดลมนี่มันก็มีทั้งศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ต้องทำให้กลมกลืนสม่ำเสมอกันทั้งห้าอย่างอันไหนหย่อนต้องเพิ่มนี่ก็เรียกว่า ทำให้อินทรีย์มันสมดุลให้มัน ครบถ้วนให้มันพร้อมเพรียง